รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทำดีได้ดี easylife ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ วันนี้นะคะนิวพาทุกคนมาอยู่ที่ภาคเหนือของด้ามขวานไทยของเรานะคะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่สวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เป็นจังหวัดที่นิวเนี่ยไม่เคยมาด้วยค่ะ เดี๋ยวนิวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มต้นที่แรกค่ะ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตามนิวมาเลยค่ะ สำหรับที่วัดพระธาตุดอยสุเทพที่นี่นะคะ ก็มีทางขึ้น2ทางค่ะ ก็คือทางที่เป็นรถรางค่ะ แล้วก็ทางที่เป็นบันไดนะคะ300กว่าขั้น เรามาเชียงใหม่ทั้งทีเราก็ต้องบันไดสิคะ สัญญาว่าจะไม่เหนื่อย เราสัญญากันแล้วเราจะไม่เหนื่อย แต่เราก็เหนื่อย ตอนนี้นะคะนิวก็ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันก่อนอันดับแรกเลยค่ะ หลังจากที่เรากราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนิวจะพาไปชมรอบวัดกันค่ะ แล้วก็มีจุดชมวิวด้วยค่ะ ก็จะเห็นเมืองเชียงใหม่รอบเมืองเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนิวจะพาเข้าไปที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ ด้านในของพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยบอกก่อนเลยดีกว่า เพราะว่ามีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นะคะ ซื้อดอกไม้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขายยังไงคะ
ดอกไม้กระเทียม
ไม้กับเทียนนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าสำหรับการสักการะบูชาที่นี่นะคะจะไม่มีเทียนนะคะเอ้ยขอไปจะไม่มีธูปนะคะ เพราะว่าเขาลดโลกร้อนค่ะ ก็จะไม่มีควันที่แบบทำให้เกิดมลพิษนะคะสำหรับที่นี่ก็จะมีดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีเทียนนะคะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่นิวนะคะ ได้กราบสักการะบูชานะคะ พระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเวียนประทักษิณพร้อมกันเลยค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองค้นหาความสุขง่ายๆนะคะ จากการทำความดีเริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเราค่ะ หนูลืมไปว่าเขาไม่ให้เราพูดเสียงดัง
พูดเบาๆพูดใหม่
ฮะและต่อจากนี้นะคะ นิวจะไปไหนต่อตามนิวมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนิวยืนอยู่ที่หมู่บ้านม้งดอยปุยค่ะแล้วเขาก็มีตลาดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะส่วนมากเขาขายชุดพื้นเมืองชุดชาวเขา มีชาเนี่ยค่ะที่เดินผ่านมาเนี่ยจะมีชาหลายร้านมากเลยมีให้ชิมด้วยค่ะ แต่คนขายไม่อยู่ หอม เดี๋ยวเราขออนุญาตชิม อร่อยทางเข้าชมสวนดอกไม้ครกตำข้าว แล้วนี่ค่ะมีชุดให้เช่าด้วย ลองไหม ไปเลยค่ะช่วยเลือกหน่อยสิจะเอาชุดไหนดี เช่าชุดหน่อยค่ะตื่นเต้นจุงเขาบอกว่าปกติแล้วนะคะ ชาวดอยปุยเนี่ยเขาจะใส่เยอะกว่านี้ค่ะ
ใส่วงคอนี่เป็นแผงนะ
อ๋อ
4-5 อันติดติดกันอย่างนี้อย่างนี้เยอะแล้วอันนี้มีอีก
ที่เนี่ยค่ะเขาทำเหมือนกับเป็นสถานที่ไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ ส่วนน้ำตกดอยปุยนี่นะคะจะมีน้ำไหลออกมาจากบนภูเขานะคะ โอ้เย็น อย่างแต่ก่อนเนี่ยนิวคิดว่าแบบมาธรรมชาติมาดูอะไร มาธรรมชาติมาดูต้นไม้มาดูดอกไม้อย่างเงี้ยหรออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าแบบเราเที่ยวธรรมชาติแล้วเราไม่ใช่แค่มาดูดอกไม้อะมันได้เยอะกว่าแค่ดูดอกไม้จริงๆค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะก็จะเหมาะกับการเดินชม วิถีชาวบ้านแล้วก็ซื้อของฝากกลับบ้านนะคะ ต้องซื้อตั๋วใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ ไป พิพิธภัณฑ์ เกือบเดินเข้าหมู่บ้านเขาแล้วไหมล่ะคะ พิพิธภัณฑ์ชาวเขาบ้านม้งดอยปุยนะคะเห็นป้ายแล้วเป็นต้นกำเนิดของเผ่าอะค่ะที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะเมื่อ 2,500 ปีก่อนส่วนมากก็อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะนี่ไงชุดที่นิวใส่ เหมือนไหม มีหมวกด้วยน่ารักห้องน้ำอยู่ไหน โอ้ ไม่เจอห้องน้ำแต่เจอสวนดอกไม้ค่ะ ตามนิวมาเลยค่ะเดี๋ยวนิวพาทัวร์เอง โหนี่สวยถ้าเราอย่าพึ่งไป อย่าพึ่งมองไปทางนั้น ถ้าเราขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นวิวที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าอาจจะไม่ทั่วทั้งจังหวัดนะคะแต่ว่าเป็นวิวภูเขาค่ะตัดภาพไป สวยใช่ไหมล่ะ ไปต่อค่ะไปต่อ คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะก็มีพระบรมราโชวาทค่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งในพระบรมราโชวาทนะคะ ก็เขียนไว้ว่าการช่วยเหลือสนับสนุนประชาชน ในการประกอบอาชีพและตั้งตัว ให้มีพอกินพอใช้ก่อนอื่น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะผู้มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งตนเองได้ ย่อมสามารถสร้างความเจริญ ก้าวหน้าระดับที่สูงได้ต่อไปโดยแน่นอน พระบรมราโชวาทเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517 ค่ะ ถึงเวลาที่นิวจะต้องเดินทางไปต่อแล้วค่ะ จะไปที่ไหนตามนิวมาเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สมัยก่อน ชาวบ้านอะ ตอนที่นายหลวงท่านยังไม่เสด็จมาที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
เขาใช้ โคมไฟเคยเห็นไหมคะ
ค่ะ
โคมไฟที่ใช้น้ำมันก๊าซแล้วก็ มีฝ้ายที่ทำแบบ
อ๋อ เหมือนเป็นแท่งขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็จุด
แท่งขึ้นมาแล้วก็จุดไฟอะค่ะ กันแล้วพอในหลวงท่านเสด็จมาท่านก็มีดำริว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมีน้ำสามารถใช้ ทำไฟฟ้าได้อะค่ะ เราหมู่บ้านเราก็เลยมีไฟฟ้าพลังน้ำ ตั้งแต่ 2525-26 อะค่ะท่านเสด็จมาเมื่อ 2524
อ๋อ หลังจากนั้นมาก็มีไฟฟ้าพลังงาน
ก็มีไฟฟ้าพลังน้ำใช้ แล้วก็มีโครงการหลวงเข้ามาช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมอย่างเช่นทำกาแฟอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นดำริของท่านทั้งหมด
ตอนนี้นะคะนิวก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กในป่าใหญ่แล้วนะคะ บ้านแม่กำปองนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนิวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเรียนรู้ชีวิตแบบ easy life นะคะ ในบ้านแม่กำปองไปพร้อมกับนิวเลยค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวอยู่กับพี่จินค่ะ ผู้สื่อความหมายในชุมชนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสถานที่แรกเราจะไปไหนกันดีคะพี่จิน
ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้พระในวิหารนะคะแล้วก็ลงไปชมโบสถ์กลางน้ำ
โอ้ยสวยจัง
อันนี้เป็นโบสถ์กลางน้ำ ซึ่งทำพิธีทางศาสนาอย่างเช่นบวชพระอะค่ะ
พี่จินบอกว่าถ้าเราแบบไม่รีบใช่ไหมเราก็จะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะก็ค่อยๆเดินเที่ยวไป อันนี้คือเฮือนกาแฟ
เอาคาปูชิโน่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยมาดื่มกาแฟที่มันสดๆแบบนี้ พี่จินคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะโฮมสเตย์ คือหมู่บ้านของเราปลูก อยู่กลางหุบเขา
ค่ะ
อยู่ติดริมแม่น้ำเนี่ยค่ะ
น้ำลำธารก็คือน้ำดื่มน้ำใช้ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำดื่มเราจะเอาลำธารเล็กๆอะค่ะลำธารใหญ่ๆอย่างนี้เราไม่ดื่ม ค่ะ เอาไว้ใช้
กาแฟนี่ชาวบ้านปลูกเองทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะชาวบ้านปลูกเองทำเองเป็นพันธุ์อาราบิก้าค่ะ กินกาแฟแล้ว ต้องพาไปดูต้นกาแฟ
อ๋อ
ค่ะ
ต้นกาแฟ แต่เกิดตั้งแต่เกิดมานิวก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะต้นกาแฟ บ้านแม่กำปองนี่คือชื่อที่มาคืออะไรคะชื่อดอกกำปอง
แม่ก็คือแม่น้ำกำปองเป็นชื่อของดอกไม้สมัยก่อนดอกกำปองค่ะมันมีเยอะ ตามริมแม่น้ำอะค่ะ ก็เลยเป็นแม่กำปอง
อ๋อ
พอเราอยู่กับธรรมชาติเนาะถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่รักษาน้ำไว้ไม่รักษาป่าไว้ คนที่จะตายก็คือตัวเราชาวบ้านเองไม่มีน้ำใช้อะค่ะ
อ๋อ
อาชีพหลักก็คือทำชาเมี่ยงเนี่ยแหละแล้วก็พอ
อาชีพ
มีโครงการหลวงเข้ามาก็ส่งเสริมให้ทำกาแฟคือเอาต้นกาแฟมาให้ปลูก แล้วก็ รับซื้ออะค่ะทำโฮมสเตย์บางคนก็เล่นดนตรีพื้นเมืองบางคนก็เป็นหมอนวดทางนี้ค่ะ บางคนก็เป็นนักสื่อความหมาย พาลูกค้าเดินชมสถานที่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขึ้นก็บางคนก็แบบขายของขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เรากำลังจะไปไหนนะคะ
เราจะ ไปตาน้ำแต่ต้องเดินผ่านสวนชากาแฟของชาวบ้านค่ะ
ไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะนิดนึง
<laughs> ไม่ไกลค่ะอีกนิดนึง
<laughs> ยังไม่ครึ่งทางเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
เนี่ยค่ะบริเวณนี้เป็นสวนของชาวบ้านหมดเลย ก็ปลูกชาปลูกกาแฟเราไม่ได้ตัดต้นไม้แล้วก็ปลูกไประหว่าง ต้นไม้ที่ว่างค่ะเอาชาปลูกแล้วถ้าเอากาแฟมาปลูกก็ ปลูกระหว่างต้นชากับต้นไม้ที่มันว่างก็เอากาแฟเสริมเข้าไป มันอยู่ในที่ลำไรอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องตัดป่า
นอกจากเราจะไม่ตัดแล้วเรายังปลูกเพิ่มด้วยใช่ไหมพี่จีน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ค่ะคือกาแฟ พันธุ์อาราบิก้า
ไม่ได้กลิ่นเลย
ต้องเอาไปคั่วก่อน
อ๋อ นึกว่าจะได้กลิ่นเหมือนแบบกาแฟสดอะไรอย่างงี้
อันนี้ด้านหลังน้องนี่คือต้นชาค่ะ
อันนี้คือชาเหรอคะ
แต่มันโดนเก็บไปแล้วมันพักต้นอยู่แต่ชาของเราเป็นชาพันธุ์อาสัมสามารถทำได้หลายอย่าง ก็คือ1ยอดทำชาขาว1ยอด2ใบทำชาเขียวแล้วใบกลางๆเอาไปทำเมี่ยง แต่เราต้องซื้อข้าวกินนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเราถ้าปลูกข้าวมันต้องล้มป่า เราก็ทำอาชีพทำชาเมี่ยงขายเมี่ยงไปซื้อข้าวกินนะคะ ถ้าล้มป่าเราอะตายยังไม่มีน้ำกิน
ใช่ใช่เราซื้อข้าวดีกว่า
เราซื้อข้าวดีกว่า
นี่เรากำลังจะไปไหนต่อคะพี่พิง
จะพาไปดูต้นไม้ใหญ่อะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของน้ำ
หูยนี่ใช่ไหมคะ
ไหนคะ
นี่ไงคะ
นี่อุตส่าห์
ต้นไม้ใหญ่อะ
<laughs> ป้าเจ๊ไม่บอก <laughs> ค่ะไม้สองต้นนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าตาน้ำ ไม้สองต้นนี้ชื่อไม้ตุ้ม ไม้ตุ้มเนี่ยมีคุณสมบัติอุ้มน้ำไว้ได้เยอะอะค่ะแล้วก็ปล่อยน้ำออกมาทางรากตลอดปีไม่เคยแห้งเลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นฝายเล็กๆไว้สำหรับเก็บน้ำ ที่ใช้ในหมู่บ้านนะคะ จากฝายแล้วก็ มีแท้งน้ำพักไว้ค่ะ
ถึงแล้วน้ำตกแม่กำปองค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำตกอีกสายหนึ่งที่ไม่ใช่ สายเดียวกับต้นตุ้มนะคะ ถ้าเราแบบ ใช้ชีวิตเร่งรีบไปทุกวันก็เหนื่อยเนาะต้องมาอยู่ที่นี่สักคืนสองคืนสามคืน อยู่กับธรรมชาติมั่ง
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
ตอนนี้นะคะนิวก็พาคุณผู้ชมมาถึงที่วัดยางกวงแล้วค่ะและนิวนะคะจะพาคุณผู้ชมมาทราบถึงประวัติความเป็นมาค่ะของที่วัดยางกวงกันนะคะตามนิวมาเลยค่ะ
วัดยางกวงเดิมที เป็นวัดร้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสิทธาจารย์ครั้งนั้น ปัจจุบันก็คือ พระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร รองเจ้าคณะภาค 7เป็นประธานฟื้นฟูวัดยางกวงแห่งนี้ สถานที่สำคัญนั้นก็ประการแรกก็คือ หลวงพ่อ พระพุทธศักดิ์สิทธิ์ทันใจ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ย ก็เป็นปูนปั้น พระพักตร์หรือว่าหน้าของท่านนี้จะยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาเหมือนพระพุทธรูปอารมณ์ดี ในส่วนที่สองนั้นก็จะมี พระบรมธาตุเจ้าจอมสรีบุรีนามหนังรั้ว หรือพระเจดีย์ส่วนประการที่3คือพระเจ้าแสนแซ่แซ่มาจากคำว่าหมุดต้องเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบแล้วเอาสลัดเข้ายึดไว้นะและสุดท้ายก็คือกำแพงด้านนอกจะเป็นกำแพงอิฐโบราณเป็นเก่าแก่ ก็ทุกวันทุกเช้าเย็นโดยปกติเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์สามเณรก็จะมีญาติโยมเนี่ย มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นด้วยและในกลางวันเนี่ยก็จะมีญาติโยมเนี่ยมานั่งสมาธิมา แผ่เมตตามาขอหลวงพ่อได้เมตตาประทานพรให้สำเร็จหรือให้สิ่งชั่วร้ายน่ะมันออกไปพระเจ้าทันใจศักดิ์สิทธิ์องค์นี้อยู่นมนาน600กว่าปีตากแดดตากฝนไม่มีหลังคาอะไรเลยครั้งนั้นขอเจริญพร
คำสอนหลวงพ่อ Preach from Dad.
ปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่ย่างเข้ามา การที่เราจะมีชีวิตในปีใหม่ เราจะต้องมีหลักการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งเรียกว่าเป็นหลักใจ ประการที่หนึ่ง ประพฤติดีเป็นหนึ่ง สองขยันการศึกษา สามขยันพัฒนา สี่เมตตาสัมพันธ์
ต่อไปมาพบกับเรื่องราวดีๆ จากกลุ่มปตทกันครับ
ก้าวแห่งอนาคต สนับสนุนโดย กลุ่มปตท หากพูดถึงบริษัทปตทจำกัดมหาชน ทุกคนจะมองเห็นภาพของการเป็นองค์กรด้านพลังงานของประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่ปตทกำลังให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือ การพัฒนาคนให้มีคุณภาพและเป็นผู้นำด้วยการพัฒนาระบบการศึกษาที่ดี
ถ้าเรามองปตท.เป็นองค์กรที่ทำใน2บทบาทนะครับ อันแรกก็เป็นองค์กรที่เป็นบริษัทน้ำมันแห่งชาตินะครับ ก็ทำหน้าที่ดูแลเรื่องความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศไทยนะครับ อีกบทบาทหนึ่งก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชน วิธีการทำงานของเราก็คือต้องนำเอาทั้ง2บทบาทนี้มา ตอบโจทย์ของภาคพลังงานของประเทศในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของสังคมด้วยเช่นกันนะครับ จริงๆกิจกรรมที่เราทำสนับสนุนสังคมนี้มีหลายด้านด้วยกัน การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด การพัฒนาบุคลากรของประเทศ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้เยาวชนของไทยนะครับมีโอกาสที่จะได้ผ่านระบบการศึกษาที่เตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของความรู้ทั้งในเรื่องของการมี แนวความคิดมีคุณธรรมที่ดีที่จะเป็น พลังสำคัญที่ดีของประเทศต่อไปในอนาคตนะครับ
ล่าสุดปตท.ได้อาสาเข้าร่วมเป็น1ใน 12 องค์กรเอกชนชั้นนำของประเทศ ก่อตั้งโครงการ Connect ED หรือโครงการผู้นำเพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ผนึกกำลังร่วมกับภาครัฐและภาคประชาสังคม ทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในการให้คำปรึกษาด้านยุทธศาสตร์พร้อมงบประมาณ เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาระบบการศึกษาไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้โครงการสานพลังประชารัฐ ด้านการศึกษาพื้นฐานและการพัฒนาผู้นำ
ต้อง ชื่นชมในความพยายามของทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนหลายหน่วยงานที่วันนี้เข้ามาเป็นเครือข่ายภาคี พลังประชารัฐเนี่ยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราอาจจะต้องมองทั้งหมดเป็นระบบเหมือนกันเพราะว่าโลกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากด้วยเทคโนโลยีด้วยวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ด้วยแนวความคิดของคนรุ่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าระบบการศึกษาทั้งหมดเราไม่ได้ปรับตัวให้รองรับกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราไปพัฒนาคนในทางที่ไม่ได้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงเป็นเวลาที่พวกเรามา แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ช่วยสนับสนุนภาครัฐปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแล้วก็ปฏิรูประบบการศึกษาให้ไปสู่ การเตรียมความพร้อมสำหรับคนรุ่นต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ได้ฟังวิสัยทัศน์จาก CEO ปตท.อย่างนี้แล้ว การเดินหน้ามุ่งสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ในการยกระดับมาตรฐานและคุณภาพการศึกษาของประเทศ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างคุณค่าให้กับสังคมไทยอย่างยั่งยืน คงจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ